เรียกว่างานพาร์ทไทม์เลยครับทำช่วงตอน ปีสามขึ้นปีสี่ครับเป็นช่วงปิดเทอมแล้วผมก็หาอะไรทำอะไรเงี้ยกับน้องชายครับ
ทำไมเราถึงขายตั๋วคะทางฐานะทางบ้านเรา ค่อนเป็นยังไงบ้าง
ปกติครับแค่แบบว่า ปกติเนี่ยผมปิดเทอมแล้วมันไม่มีอะไรทำไงก็จะอยู่บ้านเล่นเกมอะไรเงี้ยก็เลยคิด ไปออกหาอะไรทำดีไหมไปทำงานพาร์ทไทม์ได้เงินด้วยได้เพื่อนด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ดูหนังฟรีด้วยครับก็เลยชวนน้องชายไปทำกันครับสนุกสนุกดีครับ
ท
ขายขายอะไรนะ
ขายป๊อปคอร์นครับผมขายป๊อปคอร์น แต่ไม่ได้ไม่ได้ขายตั๋วหนังนะมันคนละแผนกกันนะ
ำเราทำตรงนั้นอยู่นานไหม
ก็ ปีเดียวครับแค่ไม่ถึงปีเดียวแค่ช่วงปิดเทอมครับประมาณสามเดือนมั้งประมาณถ้าจำไม่ผิดนะ
เห็นว่าพอทำตรงนั้นก็เลยเป็นโอกาสให้เราก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง
อ๋อใช่ครับมีแมวมองมา <chuckles> เขามาสะกิดแบบว่าน้องๆแบบทำอะไรอยู่หรือว่าเรียนจบยังอะไรเงี้ยเขาก็ ลากผมไปคุยตอนทำงานเสร็จอะไรเงี้ยว่าอยากทำงานวงการไหมลองไป cast ละครดูไหมอะไรเงี้ยฮะก็เลยเป็นก้าวแรกในวงการครับ
ตอนนั้นเรากลัวไหมว่าแบบเออเขาจะมาหลอกเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะช่วงนั้นมันก็มีข่าวเยอะนะ
อ๋อก็ก็กลัวนะฮะแต่ว่า ก็ไปปรึกษาพ่อแม่ว่าเขาชวนไปตรงนี้ตรงนั้นอะไรเงี้ยก็ให้พ่อแม่ไปด้วยก็จะได้สบายใจอะไรเงี้ยฮะ
เราเคยคิดไหมว่าวันหนึ่งเราจะได้มาเป็นดารา
โอ้โหไม่คิดเลยฮะเพราะว่าผมเรียนอยู่ใช่ไหมผมเรียนโปรแกรมเมอร์ผมก็ในหัวผมก็คิดแค่ว่าจบมาก็เป็นพนักงานเงินเดือนทำโปรแกรมเมอร์อะไรเงี้ยไม่ได้คิดเรื่องเรื่องที่เข้ามาเป็นดาราเลยอะไรเงี้ย
เรามองว่าเฮ้ยมันเป็นพรสวรรค์ไหมหรือว่าหรือว่ามันเป็น
เพราะอะไร
หรือว่ามันเป็นเพราะอะไร
อ๋อเอาจริงก็ผมเป็นคนที่ซีเรียสกับงานนะพอได้งานแรกมาเนี่ยก็ทำงานทำทำการบ้านหนักเพราะว่าไม่รู้ว่ามันต้องอ่านบทยังไงเพราะว่าเรื่องแรกก็ได้บทยาวแบบ ครึ่ง เอ สี่ อะไรอย่างเงี้ยแล้วใครจะไปจำได้ผมเป็นคนที่เรียนแบบว่าไม่ได้เก่งมากใช่ไหมก็ จำอะไรไม่ค่อยได้เยอะแต่พอมาลองเล่นละครอะไรก็เฮ้ยตัวเองก็จำได้เยอะเหมือนกันนี่หว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าทำการบ้านกับมันเยอะอะไรเงี้ยก็ตกใจตัวเองเหมือนกันครับ
อืมแล้วแล้วเรามองว่างานละครมันต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆหรือยังไงครับ
ใช่ครับต้องเรื่อยๆแล้วมันไม่มีสิ้นสุดอะตอนแรกผมก็คิดว่าก็แค่แสดง ไปแค่นั้นเองแต่พอมาเล่นหลายๆเรื่องเงี้ยก็โดนตำหนิโดนว่าหรือว่าโดนพัฒนาอะไรเงี้ยเราก็เราก็เครียดแล้วก็ต้องไปเออมันไม่ใช่แค่เล่นอย่างเดียวละมันต้องไปทำการบ้านหรือว่า ต้องไปอ่านบททำความเข้าใจกับมันดีๆแล้วอะไรเงี้ย ก็ ทำให้สุดฝีมือครับแล้วก็ไม่รู้มันจะครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ใช่ไหมก็ทำไปเรื่อยๆก่อนอะไรเงี้ยแต่ก็คิดแผนสำรองไว้แล้วก็คงทำเพราะว่าผมก็ทำธุรกิจ ควบคู่มาด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ลงทุนไปด้วยครับผม เพราะว่าอย่างเดียวสมัยนี้ก็ยาก